เรายอมรับแม่เราใจร้ายวันนั้น
ใจร้ายเนี่ยแบบเราใจร้ายแต่เราเราก็แบบว่า เหมือนฆ่าลูกทั้งเป็นน่ะน้องเหมือนฆ่าลูกทั้งเป็นน่ะแต่ความที่เรา อ่อนโลกอ่อนประสบการณ์น่ะเนาะถ้าเราพูดว่า เราไม่รู้เรื่องเรายังเด็กมันใช่เด็กไหมมีลูกแล้วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม มันก็คงจะ มันก็คงเจ็บปวดอะแต่ว่ามันต้องทนให้ได้
เราพร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องราวของเราให้ให้
พร้อม
คนได้รับรู้
ได้รับรู้อย่างน้อยๆก็เป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าทำอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะว่าการทำอย่างเนี้ย มันหมายถึงการแบบ จากกันตลอดชีวิตทั้งด้านอะไรแต่ไม่อะไรที่มันตามมามันเสียหายมาก ถ้าเป็นไปได้เนี่ย กัดฟันเลี้ยงลูกไปเถอะ เดี๋ยวเขาโตอ่ะ อย่างน้อยๆเขารักเราอย่างน้อยๆก็เป็นการเตือนสติ คนในสังคมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี